ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนคราชแบรนด์ Official นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความฉลาดของน้องหมีนะคะ น้องหมีมีความฉลาดอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันไป เข้าบ้าน เข้าไป เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าน้องหมีมีความฉลาดอะไรบ้างนะคะ เห็นความฉลาดของน้องหมีหรือยังคะ เห็นดำๆแบบนี้ฉลาดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง ไปเข้าบ้าน เข้าไป เข้าบ้าน อ้วน เข้าบ้าน ไป เข้าไปไหม เข้าบ้านไหม ไปไหม ไปละ เข้าบ้านไหม ไปไหม เข้าบ้าน หมี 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 เข้าไป ไป เข้าบ้านไหม ไปไหม เข้าไปไหม ไปละ เข้าบ้าน หมี เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้านเร็วๆ หมี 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 เข้ามา ไป เข้าไป เข้าไป เข้าบ้าน หาแม่ ไป เข้าบ้าน เข้าไป เข้าไป เข้าบ้าน เข้าไป เข้าบ้าน เร็วๆ เดี๋ยวมาดูความฉลาดของน้องหมีนะคะ เข้าไป เข้าไป หนูล็อกนะคะ หนูล็อกจริงๆ อ่ะ หนูดู หนูจะล็อกให้ดูนะคะ คือเราล็อก แล้วอันนี้ก็ลง อันนี้ก็ลงข้างล่างนะคะ เราจะมาดูความฉลาดของน้องหมี มาแม่ มา มาเนี่ย มาเนี่ย มา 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 เร็ว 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 มี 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 โผล่มา โผล่มา มา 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 มี มา มี มา มี มา โอ๊ย นี่คือความฉลาดของน้องหมีนะคะ เดี๋ยวหนูจะใช้น้องหมีมา เราจะใช้น้องหมีเหยียบท้องให้หนู อ่ะ หมีมา one two three one two three stand up อ่ะ stand up เดี๋ยวทั้งสองตัวเลย stand up stand up ก่อน stand up อ่ะ stand up หมี stand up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  เร็วๆ เร็วๆ stand up stand up หนูไม่ได้สอนน้องหมีนะคะ นางฉลาดแล้วก็หนูรู้สึกว่านางจะพูดได้อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จับใจความ Stand up Stand up Stand up ยังไม่ได้จับใจความนะคะ นางเหมือนจะพูดได้นะคะ เปิดกรงเองก็ได้นะคะ หนูสังเกตแล้วนางฉลาด นางฉลาดมากๆค่ะน้องหมีนี่ ปีโป้ก็ฉลาดอีกแบบหนึ่งนะคะ ปีโป้เนี่ยฟังภาษาคนรู้เรื่องอ่ะ stand up ก่อน stand up Stand up เปิดกรงเองก็ได้ โอ้ยเก่งมากค่ะ ฉลาดมากๆเลยค่ะ ไปเข้าไปก่อนไปลูกไป สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ต้องหยอกกันไป เข้าไป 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 เข้าบ้านเลย เข้าไป เข้าไปเลย เข้าไป ไป เข้าไป เข้าไปไม่เอาข้าวไปให้ ไป เข้าบ้าน เข้าบ้านอ้วน เข้าบ้านลูก เดี๋ยวแม่ไปเก็บของก่อนไปมีมาหาแม่มา มีหาแม่ มานี่มี เข้าไป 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 เข้าบ้าน เข้าไปแม่ เข้าบ้าน Stand up Stand up บอกให้เข้าบ้านก็ไม่เข้า เอ้ ฉลาดคักฉลาดแน่หมาเอียง เปิดประตูเองก็เป็น มาดูใกล้ๆว่าบ้านนางเปิดประตูเองยังไง ไปเข้าบ้านก่อน ฮัลโหล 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 ฮัลโหล